อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบิยะดิฮิลมะละกูตุกุลลิชัยอินวะอิลัยฮิตุรญะอูนวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุยะอ์ละมุมาตุซิรรูนวะมาตุอลินูนวะอัชฮะดุอันนะซัยยิดนามุฮัมมัดุนอับดุฮุวะรอซูลุฮุอาฮะซะอาฮะดะอัศฮาบะฮูอะลาอัยยะกูลูอัยยะกูลุลฮักกบิริฎออิลลาฮิวะบิฮิยะอ์มะลูนอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิลลซีนะญะอะลุลฮักกฟาวกะรุอูซิฮิมวัลบาติละตะฮตะอักดามิฮิมวะกะซาลิกะยัฟอะลูอะลุลมุคลิซูนอัมมาบะดูฟะยาอิบาดัลลอฮ์อูซีกุมวะนัฟซีอวัลัมบิตักวะลลอฮิตะอาลาวะตออะติฮ์ ท่านพี่น้องผู้ปรารถนาพระเมตตาปราณีจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาของมนุษยชาตินะครับศาสนาอิสลามสอนให้มวลมนุษย์นั้นอยู่ร่วมกับสังคมด้วยความรักด้วยความเมตตาปราณีต่อกันและกัน ศาสนาอิสลามนั้นสอนให้เรามีความมีความเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แต่สิ่งที่ศาสนาอิสลามไม่สอนก็คือให้ใครเอาแต่รอรับความเมตตาปราณีของคนอื่นท่าเดียว นะครับ แต่สอนให้แต่ละคนได้รู้จักพึ่งพาอาศัยแรงกายแรงใจแรง สมองของตนเอง สอนให้เราต่างทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่ยอมไปรอรับหยิบยื่น ของจากใครนะครับ ศาสนาอิสลามนั้นสอนให้เราแบ่งเวลาออกเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับ เวลาส่วนแรกแบ่งออกไว้เพื่อประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ศาสนาได้ได้ใช้ในแนวทางของศาสนานะครับข้อบัญญัติต่างๆนะครับส่วนอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือแบ่งไว้เพื่อใช้ออกทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัว และคนเลี้ยงดูเลี้ยงดูภรรยาลูกและคนในครอบครัวที่อยู่ในความรับผิดชอบของเรา เพราะเวลาทั้งสองช่วงจะเป็น เวลาแห่งการแห่งแห่งบุญกุศลเป็นความดีของตนเองทั้งขึ้นทั้งล่อง การปฏิบัติกิจในหนทางของศาสนาเช่นในเรื่องของละหมาดการถือบวชการไปทำฮัจญ์หรือการไปศึกษาหาวิชาหาวิชาความรู้ในหนทางของศาสนาเวลาเหล่านี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลและเวลาที่ใช้ในการออกไปทำมาหาเลี้ยงชีพหาเงินไว้ใช้สอยในสิ่งที่ เรามีความจำเป็น เพื่อเอามา เลี้ยงดูคนในครอบครัว อาหารแต่ละคำที่คนในครอบครัวได้รับก็จะเป็นบุญกุศลอีกนะครับ ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าศาสนาอิสลามนั้นให้ความดีทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นโลกนี้ เราทำเพื่อโลกนี้ก็เป็นความดีเช่นเดียวกันการทำเพื่อโลกหน้าก็บัญญัติต่างๆก็เป็นความดีเช่นเดียวกันนะครับองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลจุมอะห์อายะห์ที่สิบว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฟะอิซากุดิยะติศศอลาตุฟันตะชิรูฟิลอัรฎิวับตะกูมินฟัฎลิลลาฮ์วัซกุรุลลอฮะกะซีรันละอัลละกุมตุฟลิฮูน ซึ่งมีใจความว่าครั้นเมื่อการทำละหมาดเสร็จสิ้นแล้วพวกเจ้าก็จงแยกย้ายกันไปในแผ่นดินเถิดและพวกเจ้าจงออกไปแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการที่เราทำมาหากินในประการต่างๆในตามความถนัดของแต่ละคนนะครับใครถนัดไหนเราก็ทำตามนั้นนะครับใครถนัดรับรับราชการก็รับราชการใครประกอบอาชีพเกษตรก็เกษตรแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับและพวกเจ้าก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเถิดนะครับเพื่อพวกเจ้าจะประสบชัยชนะในที่สุดดังนั้นหากจะหากเราคิดจะ ให้ชีวิตของเรานั้นมีความประสบความสำเร็จนั่นก็คือเราจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการละหมาดนะครับ และรวมถึงการซิกรุลลอฮ์ต่างๆนะครับอายัดนี้นะครับให้ความเข้าใจแก่เราเป็นอย่างดีว่าเรื่องของการทำละหมาดเพื่อเข้าเฝ้าองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรก เมื่อเสร็จจากการทำละหมาดแต่ละเวลาแล้วนะครับก็ให้เราออกแสวงหาพระเมตตาปราณี ในหน้าแผ่นดินของพระองค์นะครับ ไม่ได้ใช้ให้ใครเอาแต่ละหมาดไม่ออกหาริสกีนั่นไม่ใช่จุดหมายของอิสลามนะครับดังนั้นชีวิตของเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับเวลาของการทำละหมาดอิบาดัตเราก็ต้องทำเวลาของการประกอบอาชีพการงานเราก็ต้องทำนะครับอย่าให้เวลาหนึ่งเวลาใดมาขัดขวางซึ่งกันและกันนะครับอย่าละหมาดจนไม่ออกไปทำมาหากินเลยอย่าทำมาหากินจนไม่คิดถึงเรื่องละหมาดนะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้บอกไว้ในอายัดสุดท้าย ที่อัญเชิญมานี่ก็คือ วัสกุรุลลอฮะกะซีรันละอัลละกุมตุฟลิฮูนและพวกเจ้าจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเถิดเพื่อพวกเจ้าจักได้ประสบชัยชนะในที่สุดนะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพรักเมื่อได้เวลาละหมาดให้เรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากและก็สามารถปลีกตัวออกจากการค้าขายจากการตามหากินหรือออกมาจากทำงานนะครับต่างๆมาละหมาดให้ได้นะครับขณะที่ทำมาหากินก็ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากนะครับทำมาหากินในหนทางที่ดี บริสุทธิ์นะครับอย่าให้ความโลภความอยากความอยากรวยของเรานะครับทำให้หน้ามืดคว้าริสกีที่ไม่ไม่ดีนะครับดังนั้นคนที่เขารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับเขาก็จะได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้านะครับ ท่านพี่น้อง ที่เคารพรักเราแต่ละคนจะต้องปฏิบัติไปตามหน้าที่ของเรานะครับเราต้องทำอามานทำความดีและก็ทำมาหากินไปด้วยนะครับต้องแบ่งเวลาให้ถูกในเรื่องดุนยาในเรื่องอาคิเราะห์เราต้องมีฝีมือมีความคิดในการจัดการแบ่งเวลาให้สวยงามนะครับเราถึงจะเป็นมุสลิมประเภทที่มีศักดิ์ศรีในตนเองนะครับไม่ต้องไปรอหวังพึ่งใครในภายภาคหน้านะครับไม่เป็นหนี้บุญคุณใครนะครับเราก็อยู่บนโลกนี้นะครับเราก็ทำมาหากินเราไม่ได้ไปขอใครไม่เป็นบุญคุณใครนะครับอ่าก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอ่าตัวเรานั้นสามารถที่จะแบ่งเวลาในการออกทำมาหากินนะครับแบ่งเวลาเป็นสองสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือการทำอิบาดัตส่วนหนึ่งก็คือการทำมาหากินเรานับเป็นประชาชาติที่ดีนะครับไม่ว่าเราจะทำมาหากินในโลกดุนยานี้หรือเราจะทำอิบาดัตนะครับทุกอย่างล้วนเป็นบุญกุศลให้กับเราขึ้นอยู่กับเจตนาเราทั้งสิ้นนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ฟังและก็ตัวเราเองนั้นเราจะแบ่งเวลานะครับอันไหนเวลาทำอิบาดัตต่อพระองค์อันไหนเวลาเราทำมาหากินเพื่อเราจะประสบชัยชนะทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอะมิลันศอลิฮันฟะลินัฟซีวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิศ็อลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมินมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม